มีข่าวอะไรอีกอะวันนี้คุณหมอวรงนะไปจ่อเออใช้คำว่าไปจ่อกับสื่อต่างประเทศนี่ก็เจอสื่อทางต่างประเทศก,ก็ถามกลับมาละอ่าเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังก่อนนะเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังข่าวคุณหมอวรงเผื่อพ่อแม่พี่น้องจะสนใจนะก็หยิบออกมาพูดคุยกัน นี่คุณหมอวรงนี่เขาบอกว่าคุณหมอวรวงสัมภาษณ์สื่อนอกชี้ม็อบราษฎรโดนล้างสมองเจอคำถามกลับอ่ะคุณอ่ะคุณหมอวรวงอ่ะไม่โดนล้างสมองบ้างเหรอ <c oughs> นี่สื่อนอกก็ถามแสบนะถามกลับมาก็ล่อเอาคุณหมอวรงก็น่าหงายเออทำไมกูไม่โดนกล่อมหัวมั่งวะเออสื่อข่าวเอ่อจาก BBC นะสัมภาษณ์คุณจนทานเฮดนะ ก็สัมภาษณ์ไปในกรณีกลุ่มผู้ชมนมแล้วก็ถามหลายสิ่งหลายอย่างแล้วครับนะคุณหมอวรงก็บอกว่าสวนสวน bbc นะคุณจนธานไปสวนไปว่าคือทำไมต้องไปพุ่งเป้าที่สถาบันอันนี้ทุกคนฟังให้คิดนะ เรื่องการเมืองก็ไปเล่นนักการเมืองสิจะไปยุ่งอะไรกับสถาบานันนี่คุณหมอวรงเขาก็ตั้งท็อปิกความคิดเนี่ยไว้อย่างนี้ว่าเนี่ยถ้าการเมืองมันมีปัญหาเนี่ยควรที่จะไปโจมตีนักการเมืองไปจัดการกับนักการเมืองนะแล้วมันเกี่ยวอับอะไรกับสถาบานันไปยุ่งอะไรกับสถาบานันแต่ทีนี้อยากให้คุณหมอวัดรงย้อนกลับไปอย่างนี้ครับคือปัญหาที่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ มันเกิดจากนักการเมืองจริงๆแล้วคุณหมอวรวงเนี่ยก็ยอมรับแล้วว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดจากนักการเมืองแต่ทําไมคุณหมอวรงไม่มองย้อนไปล่ะครับว่านักการเมืองมันมาจากไหนนักการเมืองมันมาจากพวกทหารที่กระสันตัวเองอยากจะเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการเมืองซึ่งกฎหมายมันก็ห้ามชัดเจนว่าทหารห้ามยุ่งเกี่ยวกับการเมือง สุดท้ายคุณหมอวรงบอกว่าที่การเมืองมันบันเลยมันชิบหายก็เพราะานักการเมืองก็ใช่ไงคนนักการเมืองก็คือใครล่ะมันก็คือทหารจำแรงแปลงกายมาเป็นนักการเมืองมันฉีกหมดแหละข้อกำหนดกฎหมายอ่ะกำหน,นดกฎหมายบอกว่าห้ามนะทหารมายุ่งกับการเมืองมันก็ยังมายุ่งแล้ววันนี้ทำอะไรมันได้บ้างไหมคุณหมอวรงอ่ะ,อะพูดกันอย่างเงี้ยคุณหมอวรงไปจัดการอะไรกับมันได้บ้างไหมถ้าบอกว่ามาจากนักการเมืองอ่ะ นะคุณหมอว่าลงไปพูดอะไรกับมันได้บ้างไหมไอ้พวกนักการเมืองที่อยู่ในคราบเขาเรียกว่านักไอ้ไอทหารที่อยู่ในคราบนักการเมืองอ่ะก็คุณรู้เนี่ว่าไอ้ไอไอความวิปริตต่ตางๆมาจากการเมืองเนี่ยที่มีนักเขาเรียกว่านักการเมืองที่มาจากทหารเนี่ยคุณนไปพูดอะไรกับเขาได้บ้างไหมคุณก็รู้นี่ว่าปัญหาม,มาจากตรงนี้ก็ไม่ได้ จัดการอะไรก็ไม่ได้ทําอะไรก็ไม่ได้ก็เพราะอะไรมันถือกฎหมายอยู่มันถืออํานาจอยู่มันเป็นทหารเป็นพเด็จการที่ที่อะไรที่มาใช้เวทีการเมืองในการสร้างอํานาจให้กับตัวเองนะพอสร้างอํานาจให้กับตัวเองก็ยึดถือกฎหมายเนี่ยเป็นตัวตั้งตัวตียึดถือกฎหมายไปเล่นงานคนเห็นต่างก็นี่ไง คุณหมอวรงก็เข้าใจถูกแล้วว่ามันมาจากนักการเมืองงั้นบอกคุณหมอวรงอย่างนี้ช่วยไปจัดการมันหน่อยสิทําอะไรมันได้บ้างไหมพูดมันได้บ้างไหมฮะก็วันนี้เนี่ยมันทําอะไรมันไม่ได้เลยนะมันทําอะไรมันไม่ได้เลยองค์กรอิสระเอ่ยทุกแผนกทุกฝ่ายข้าราชการท้องทงท้องถิ่นอะมันเอาไปพวกมันเองหมดแล้วนะ เพราะมันอาศัยกฎหมายรัฐธรรมนูญปี60เนี่ยเอื้อให้มันเนี่ยมีเนี่ยนยพวกพ้องเป็นพวกมันองค์กรอิสระต่างๆมันก็ใช้อำนาจของกฎหมายร,รัฐนูญไปแต่งตั้งนะแม้กระทั่งกระบวนการยุติธรรมยังต้องมีสวเข้าไปเลือกสรรคัดหาเฟ้นหาเลยองค์กรอิสระเกือบทุกองค์กรมาจากสอวอ,อย่างเงี้ย แล้วคุณคิดว่าไงแม้กระทั่งพลเอกประยุทธ์จันโอชายังมาจากสวอ,อย่างเงี้ยคุณหมอวรงไปด่ามันได้ไหมแลไปช่วยแล้วไปบอกไปไปสก,กิดมือพลเอกประยุทธ์หน่อยได้ไหมเพรว่าลงจากตําแหน่งนาย,ยกระฐมนตีเธอชาวบ้านเขาด่ากันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วคุณรู้อย่างนี้คุณหมอวรวงอนะ่ะไปพูดได้มั้งไหมก็ไม่ได้สุดท้ายเนี่ยคุณก็รู้ปัญหาแต่คุณก็ทำทำอะไรไม่ได้ประชาชนที่เขาออกมาประท้วงเขาก็รู้ปัญหา เขาก็ทำอะไรไม่ได้ถูกไหมเพราะด่าแล้วสาดเสียเทเสียแล้วนะไล่ก็แล้วถีบก็แล้วตบหัวก็แล้วพลเอกประยุทธ์จันโอชาย,ยังไม่ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วขอถามคุณหมอว่าลงคำเดียวจะต้องให้ทำยังไงอีกในเมื่อปัญหาคุณกับปัญหาของกลุ่มผู้ชุมนุมคือปัญหาเดียวกันก็รู้อยู่ว่าปัญหาคือมาจากนักการเมืองแล้วนักการเมืองเนี่ยนะ ไม่รับฟังความคิดเห็นของประชาชนเลยเนี่ยจนทําให้ต้องมีการขยายกลุ่มความคิดคําพูดไปถึงสถาบันเนี่ยคุณหมอวรงไม่คิดเลยเหรอว่านักการเมืองก็คือจุดนะต้นกําเนิดของปัญหาซึ่งนักการเมืองก็คือทหารเพราะฉะนั้นทหารก็คือต้นตอของปัญหาและทหารคือใครอ่ะก็พลเอกประยุทธ์ก็นั่นไงก็พลเอกประยุทธ์คือต้นตอของปัญหาไงมันต้องจัดการแต่วันนี้คุณหมอวรงเนี่ย กลับกลายสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์จันโอชาอยู่ในตำแหน่งคุณพูดเองอ่ะคุณบอกว่าต้องสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันโอชานะอยู่ในตำแหน่งต้องสนับสนุนเนี่ยรัฐธรรมนูญปี60นะล้มล้างไม่ได้เพราะเป็นรัฐธรรมนูญที่ดีที่สุดเอาก็นั่นไงคุณก็ดูสิมันย้อนแย้งกับคําพูดคุณที่ให้สัมภาษณ์กับ BBC หมดเลยอ่ะก็คุณก็บอกอยู่นะว่าปัญหามาจากนักการเมืองแล้ว กฎหมายรัฐธรรมนูญมาจากใครก็มาจากกลุ่มการเมืองพวกนี้ที่มันไปแอบไปเขียนกันเองและบอกว่าเป็นประชามติที่มาจากประชาชน16.8ล้านคนก็เนี่ยมันแอบไปเขียนกันเองมีเวสณุนะดูสินะร่วมไม้ร่วมมือกันแท็กทีมกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยความต่ำตมมันเกิดจากจุดตรงนี้แล้วคุณหมอวรงก็รู้แต่ให้สัมภาษณ์ BBC อีกแบบหนึง่งแต่ตัวเองก็มาพูดอีกแบบหนึง่งนะ คุณบอกว่าปัญหามาจากนักการเมืองพลเอกประยุทธ์อะ่ะปัญหามาจากประยุทธ์อะ่ะแต่คุณเชียร์พลเอกประยุทธ์ให้อยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีบอกว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดีที่สุดเท่าที่ไทยเคยมีมามันก็ย้อนแย้งทั้งคำพูดของตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างเลยดูสิฮะแล้วจะให้ชื่นชมยังไงวันนี้ตีจุดยืนของอคุณหมอวรงไม่ออกเลยตกตกลงแกพูดอีกอย่างไปอีกอย่างพูดอีกอย่างไปอีกอย่างหนึ่งนะ เห็นด้วยผมก็เห็นด้วยไม่ควรไปยุ่งกับสถาบันแต่นักการเมืองเฮียแล้วนักการเมืองคือใครล่ะก็คือประยุทธ์แต่คุณดันส่งเสริมประยุทธ์ให้อยู่ในตําแหน่งมันย้อนแย้งกันไหมล่ามันก็ย้อนแย้งอ่ะถูกไหมเพราะนักการเมืองไม่ดีอย่างง่นอ,อย่างงี้ก็มาคุยกันเรื่องนักการเมืองสิจะไปยุ่งอะไรกับสถาบันเอา้าก็รู้อยู่นักการเมืองไม่ดีพลเอกประยุทธ์ไม่ดีแล้วทำไมคุณยังเชียร์ให้เขาอยู่ในตําแหน่งนายกรัฐมนตรีถึงยาวนานกันขนาดนี้ล่ะ คุณหมอวรวงยิ่งแก่ยิ่งเลอะเรือนจร,จริงๆคุณหมอวรงอ่ะอืมฝากด้วยเนาะถึงไม่ถึงไม่รู้ <c oughs> อ่ะอยากรู้เรื่องอะไรอ่ะอ่ะมาพูดคุยกันหน่อยเร็วค่ำๆอย่างนี้อืมนะอืมอยากรู้เรื่องอะไรอีกไหมสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนใครไม่ทันเนี่ยดู Facebook ย้อนหลังได้เลยบางคนก็บอกว่าเนี่นะถ้าได้อบอจอมาเนี่ยนะครับ หลังวันที่20สเนี่ยนะครับเออก็คงจะเป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงประเทศได้แต่ถ้าได้อะไรนะอาบาจอสอบจอเป็นพักพลังประชารัฐอีกก็คงจะซ้ำหนักกว่าเกา่าเศรษฐกิจก็คงจะโอ้นะก็คงจะไม่รู้จะอยู่กันยังไงแล้วแหละเพราะว่าตอนนี้การทำงานประสานกันหมดแล้วระหว่างหน่วยงานท้องถิ่น ก็คนของเขาส่วนกลางส่วนภูมิภาคก็คนของรัฐบาลเผด็จการนะคอรมอก็ไม่ต้องพูดถึงละก็ของพลเอกประยุทธ์หมดคราวนี้ก็กินกันทั้งประเทศแล้วสบายกันทั้งประเทศแล้วคราวนี้ก็โอ้ใช้โยโหหิ้วกันปีใหม่นี้นะหนึ 1, ่งมกราคม2 5 6 4ก็จุดประทัดหลายแพยหน่อยนะเฉะลิมฉลองว่า นะตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราปี64คงจะได้มีการกู้เพิ่มและกู้อีกกู้แล้วกู้อีกประเทศไทยก็ลุ้นกันแหละครับว่าจะแตะ10บล้านล้านกันเมื่อไหร่ไอ้สิบล้านล้านนี่ไม่ใช่ไรายได้นะหนี้สะสมนะรู้สึกดีใจหัวเราแบบแห้งๆมีแต่จะบวกหนี้เพิ่มนี่แล้วครับก็นโยบายเขามาอย่างนั้นเขาก็ชอบอย่างนั้นนะกู้ได้ง่ายก็ใช้ไปง่าย แจกไปแจกแล้วแจกอีกนะครับเออสวัสดีครับทุกคนนะครับเออรัฐประหารได้ใครเออนะฮะนะครับนี่แหละครับบทบัญญัติ นะของความยุติธรรมเราก็ต้องจับตามองกัน,นดีว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับจะมีความยุติธรรมมากน้อยกันขนาดไหนแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างผมบอกได้เลยแม้กระทั่ง UN สหประชาชาติก็จับตามองอยู่นะฮะในการเคลื่อนไหวต่างๆใน,ในเขา,เ,าเรียกว,ว่าทางด้านการเมืองของเมืองไทยเนี่ยการเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ประท้วงการปราบปรามกลุ่มผู้ประท้วงการตอบโต้กันไปตอบโต้กันมา เนี่ยนะฮะบทบัญญัติพวกนี้มันอยู่บนพื้นฐานของอสิทธิความเป็นมนุษย์ของประชาชนทุกคนนะประชาชนชาวไทยก็มีสิทธิเท่ากับมนุษย์คนอื่นทั่วโลกเหมือนกันนะครับวันนี้เราไม่ได้อยู่ในสังคมประเทศไทยสังคมเดียวเราไม่ได้โดดเดี่ยวแค่ประเทศไทยประเทศเดียวแต่ประเทศไทยต้องอยู่ร่วมกับทุกๆประเทศในโลกนี้ให้ได้ไม่ใช่คุณจะใช้อํานาจกฎหมายยังไงก็ได้อยู่ในประเทศตัวเองจะทํำยังไงได้ไม่ใช่ นะเพราะตอนนี้ต่างประเทศเนี่ยเขาจับตามองกันอย่างใกล้ชิดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าโดนนะครับประเทศไทยอย่าโดนนะโดนรุมประชาทันจากสะหะประชาชาติโดนรุมประชาทันจากประเทศเพื่อนบ้านประเทศอื่นๆในโลกนี้เนี่ยร่วมกันดอยขอดประเทศไทยและชิบหายเลยนะครับ เพราะปกติปัจจุบันนี้ก็แย่พออยู่แล้วจริงๆการบ้านการเมืองการค้าการขายเศรษฐกิจก็แย่พออยู่แล้วโดนบอยคอรดกันไปโดนบอยคอรกันมาแล้วอนาคตลูกหลานจะอยู่กันยังไงเออนะครับนะ